สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนใส่เพลงบนโปรไฟล์เฟซของเรานะครับ ง่ายๆในหนึ่งนาทีนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องเข้าเฟซมานะครับ เราเราก็มาที่สามขีดนี่นะครับ เราก็มาที่โปรไฟล์นะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะนี้นะนี่แบบนี้นะครับ
Baby, I'm gone, why you hate me so bad?
เดี๋ยวจะสอนใส่นะครับวันนี้ เลื่อนลงมาเลยครับ เลื่อนลงมาเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา เห็นไหมครับข้างล่างตรงนี้นะครับ ใต้ๆที่เราจะโพสต์รูปภาพหรือว่าวิดีโอทุกครั้งนะครับ มันจะมีคำว่ารูปภาพ อวตารอวตารแล้วก็เพลงนะครับแล้วก็มาที่เพลงเลยนะครับ แล้วเราก็กดที่เครื่องหมายบวกนะครับ เราสามารถเลือกเพลงตามใจชอบเราได้เลยนะครับ
ฉันเปิดเพลงเบา
นี่นะครับ แล้วก็กดที่เพลงนะครับ แค่นี้นะครับ เพลงเราก็จะขึ้นไปอยู่หน้านี้นะครับ แล้วเราก็ต้องกดที่สามขีดทีนึง แล้วก็ปักหมุดไปยังโปรไฟล์นะครับ แค่นี้นะครับง่ายๆนะครับ นี่เพลงก็จะขึ้นมาอยู่บนหน้าโปรไฟล์แบบนี้เลยนะครับ
ฉันเปิดเพลงเบา
จับเข้าไปนะครับ มันทำให้แสดงตัวตนเรามากได้มากขึ้นนะครับ ให้เพลงสื่อถึงความรู้สึกเรานะครับสำหรับคนที่มาส่องโปรไฟล์นะครับ ให้เขาได้รู้นะครับ ครับของครับวันนี้